แกะปูนออกพี่น้องตรงนี้เป็นปากจอกเด้อพี่น้อง เอาเป็นมอง ไหลของน้ำทองเด้อจ้ะเวลาเฮาเผาพิมพ์ขี้ผึ้งก็จะไหลออกทางนี้ละจ้ะเฮาก็จะมาเริ่มก่อเตากันเลยเด้อจ้ะพี่น้องจะเผาพิมพ์อะไรพระเด้อจ้ะ
เราจะใส่ใยแก้วเด้อพี่น้องเด้อปิด เตาเด้อจ้ะ ปิดโดยรอบแล้วก็ปิดข้างบนนำเด้อจ้ะพี่น้องบ่ให้เป็นรูเด้อพี่น้องจะอบความร้อนได้อย่างดีเลยเด้อจ้ะ จากนั้นเราก็จะมาจุดแก๊สเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องเราจะเริ่มจุดเตาแล้วเด้อจ้ะ เผาพิมพ์ในส่วนของอะไรพระพี่น้อง ประมาณสองชั่วโมงก็สุกแล้วจ้ะเพราะว่าเป็นงาน งานชิ้นน้อยพี่น้อง บ่ได้ใช้เวลาหลายเด้อจ้ะ รื้อเตาทองเด้อจ้ะพี่น้องจะเททองแล้ว โอ้โห ว้า แดงจึ่งครึ่ง ด้านในก็จะเป็นเหลืองอวยห้วยนั่นแหละพี่น้อง อ้าวยกมา อึบ เททองอยู่พี่น้องเรียบร้อยแล้วจ้ะ แล้วแล้วเด้อพี่น้องเด้อ รวดเร็วทันใจ นี่ เดี๋ยวเรามาเบิ่งวิเอ การ มาเบิ่งงานเฮาเด้อพี่น้องเราจะมาทุบงานให้เบิ่ง <laughs> โอ้ฮ้อนคักฮ้อนแน่ แกะลวดพี่น้องแกะลวดออก พามาเบิ่งงานทองเหลืองพี่น้องแช่น้ำ นี่ นี่ได้แล้วจ้ะพี่น้องได้แล้ว นี่อันที่สองนี่เบิ่ง ปูนแช่น้ำก็จะเปื่อยค่อยๆเปื่อยยุ่ยออกพี่น้อง อันนี้คือไอ้กระนกหัวไหล่เพิ่นเด้อจ้ะ ถูออกแล้ว ลวดก็ออกแล้วพี่น้อง นี่ อืม เดี๋ยว เอาเบิ่งใกล้ๆโอ้ได้แล้วพี่น้องนี่ล่ะกระนก